อีจะเล่นนะยายจนเดียวอ่ะฮะลูก เล่นอะไรจนเดียว โอ้ยจริงเขาลอมเขาลอมอยู่ผู้เดียวแม่จอบเบิ้งนั่น แม่แอบดูอ่ะเห็นหนูเล่นอยู่คนเดียวอ่ะลูก จ้าเอ เล่นอะไรฉกปกไหมตรงนั้นฉกปกไหมลูกหืม นี่พอหิมะหมดแล้วเราก็จะได้เคลียร์พื้นที่ มันรกๆอ่ะ พี่แจก อะไรกันรถนี่ เอ้าเอ้าตึงตึงตึงเอ้าเอ้า <laughs> คนเก่งลูกคนเก่งโอ้ย โอ้ยโชว์แม่ซะเลยโชว์แม่เลย เอาเอา เปียวมาแต่ในป่าผลติมันห่างแล้วดิลูก แม่เอาถิ่มแล้วต้น ของเล่นแมว พุ่นน่ะ ห้องโมโมอยู่พุ่น อืมน้ำหมักน้อยๆมึงดู มันก็ซากกวดโคกไปหมดโอ้ พุ่นน่ะ มาเย้ยหมาน้อยสองตัวนะฮะ หมาน้อยสองตัวนะฮะ เดี๋ยวแม่จะพาย่างไก่อีก ตอนเย็นแล้วก็ย่างไก่กินทุกวัน ย่างให้มันเป็นกิจกรรมน่ะนะกิจกรรม ตอนเย็นทุกวัน กิจกรรมตอนเย็นนะพี่น้องอืม ย่ามเลี้ยง คลายเครียดพี่น้องอืมอยู่ตอนในบ้านหมกมุ่นเขาก็ต้องออกมาเลาะนี่ก็ สิเอาน้ำมาสีดพี่น้องที่มันเป็นไอ้ตะไคร่น้ำเนี่ย แล้วเขาก็สิอั่นทาสีใหม่พี่น้องทาสีใหม่เพราะว่าหิมะเบิดอะเนาะมันเฮ็ดให้ไอ้ อะไรคราบคราบตะไคร่นี่เกาะบ้านน่ะนะพี่น้อง มันก็สิขูดออก ทุกปีล่ะเพราะว่า เวลาขูดหิมะออกมันก็สิเป็นจั่งซี้เนาะพี่น้องข้อยว่าข้อยก็ต้องสิได้ทาซุปีล่ะ แต่ว่าปีนี้เป็นปีใหม่เราก็ซื้อบ้านหลังนี้นะพี่น้อง บ่ทันได้เฮ็ดแต่ว่าสิเฮ็ดอยู่นี่เขาเขาเฮ็ดสีไว้น่ะบ่ มันเป็นคล้ายๆว่าสีอะไรอะ สีใหม่นะบ่ชอบนะพี่น้องสิเอาเป็นสิเปลี่ยนเป็นสีทองๆหรือว่าสีดำๆล่ะเบิ่งพ่อใหญ่ก่อน หน้าแล้งพุ่นล่ะเอ้า มีการเสี่ยงตาเบิ่งแม่นำเด้อพี่น้องย้านแม่เอานั่น ย้านแม่ไปไล่เอานะพี่น้องเออไปทางไหน เมื่อคืนพ่อเพิ่นไล่ไล่จับอุ้มขึ้นบ้านน่ะนะมันแล่นหนีคือเด็กน้อยน่ะนะฮู้ว่าแม่สิไปอุ้มเอาแล้วก็แล่นหนีว่าซั่นน่ะ ทำอะไรเด็กฮะ เด็กทำอะไรอยู่ตรงนั้นน่ะออกมาเลยนะ จ๊ะเอ๋ ทำไมยายอะลูกออกมา ออกมาเร็วๆออกมาเร็วแจก ออกมาเร็วๆ มันก็มุดไปทั่วหัวมันว่าสิเขาได้ลูกออกไปทางนึงพุ่นน่ะ อืม มันขี้ดื้อ กำลังใหญ่พี่น้องกินเก่งบักหล่าเอาคือหนาวแท้คักแท้มันก็มีอัน มันยังมีคราบหิมะอยู่เนาะพี่น้อง อืมมันก็เลยหนาว เห็นบ่คราบขาวๆพุ่นพี่น้องพู้นพู้นพู้นนะอันข้างๆฟาร์มข้างๆพู้นเขาเฮ็ดอันนั้น อันอิหยังก็เขาเฮ็ดสวนเฮ็ดไร่เฮ็ดอั่นเลี้ยงงัวเขาน่ะแต่ว่าเรือนเขาอยู่ข้างในพู้นล่ะพี่น้อง <coughs> ซุมคนรวยเรือนเขาอยู่ข้างในพู้น อันหลังจากไอ้หม้องนี่ก็เป็นพวกโกดังเฮ็ดอั่นเก็บอาหารสัตว์เขาซื่อๆนะพี่น้อง อืมโอ้ลานบักใหญ่หนึ่งเมืองเกิงเป็นงัวก็บักหลายงัวเป็นสี่สิบห้าสิบตัวพู้นล่ะสวัสดียามมื้อเช้าเนาะพี่น้องเนาะมาสูดอากาศมาพาหมาออกบ้านก็เป็นทุกมื้อล่ะพี่น้อง เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราก็ถ่ายคลิปไปด้วยเนาะพี่น้องเนาะได้งานอีกหั้นนะอืมเราก็เฮ็ดไปตามชีวิตประจำวันเรานั่นแหละไม่มีอะไรใหม่หรอกพี่น้อง ก็เป็นแบบเดิมๆนั่นแหละ ก็เพราะเราทำคลิปเกี่ยวกับไอ้เรื่องไอ้เกี่ยวกับแบบชีวิตประจำวันหมาแมวอิหยังสินะพี่น้องเออตื่นเช้าขึ้นมาก็จะเจอแต่หมาแต่แมวนี่แหละพี่น้องเอ้ยอยู่ในบ้านหลังบ้านไปจั่งซี้ล่ะก็อ้อมไปนี่ล่ะเฮาบ่ได้มีคนทงคอนเทนต์อิหยังแปลกใหม่ดอกเพราะเฮาก็เอาตามที่เราถนัดพี่น้องเออเราไม่ต้องไขว่คว้าอะไรมากมายเราเอาสิ่งที่เราถนัดเนาะเออสิ่งที่เราถนัดไม่ต้องคิดอะไรมาก เอาแบบทำแล้วมีความสุขนะพี่น้อง อืมก็พี่เห็นความสุขเฮาส่ำนี้หั้นนะแม่นบ่ล่ะเฮาก็ถ่ายทอดออกมาให้เห็นสำหรับคนที่เข้ามาติดตามชมใหม่ก็ไม่มีอะไรนะคะ ก็ขอบคุณเด้อผู้ใดเข้ามาติดตามมารับชมก็คือว่า มีส่ำนี้แหละพี่น้องก็มีหมามีแมวไปธรรมดานี่แหละเออข้อยมักแนวนี้ข้อยก็ถ่ายแนวนี้แหละพี่น้อง อืมพู้นน่ะนกฮ้องสวดๆอยู่แท้อืมมันหนาวๆไปจอบแต่เห็ดนางรมเด้อเดี๋ยวข่อยอั่นขอนนั่นแหมข่อยไปจอบเรื่อย มันเป็นตะเปาะอยู่หั้นแหนะมันสิออกมามันหั้นหิมะมาตกใส่แล้วมันก็สะงักเลยแหมข่อยว่า มันก็บ่อันนี้เด้ ตั้งแต่ประอันอันประเทศอื่นน่ะเขาเจ้าก็มีหิมะคือกันก็มีเห็ดนางรมงามงามแหมเป็นกออ้วตัวอยู่นอร์เวย์นอร์เวย์อิหยังพู้นล่ะข้อยเห็นแหมถ้าออนซอนนำเขาเจ้าพี่น้องข้อยละอยากกิน เพราะว่ามันแซ่บแหมจักเห็ดนางรมนางฟ้าข้อยก็เอิ้นเอาแต่ว่ามันก็คือบ้านเราล่ะแต่ว่ามันสิเป็นหน้ามุมๆแล้วก็ใบหนาๆบัดนี้ลื่นๆอู้แซ่บแซ่บคักพี่น้องแกงแซ่บคักนึ่งก็แซ่บนั่นล่ะอยู่ขอนนั่นล่ะข้อยยังติดใจอยู่ อืมแซ่บคักเห็ดนางรมข้อยเราก็เห็นเนาะบ้านเราแล้วเขาปลูกเอาเนาะบ้านเราเนาะนี่ก็สิปลูกหรือหยังแล้วแต่ว่ามันอยู่นำต้นไม้แหมเราก็รู้ว่ามันอยู่นำต้นไม้แม่ข้อยยังว่าเอาเห็ดนางรมหยังสิอยู่ต้นไม้เออก็อยู่ต้นไม้แหล้วยายประเทศนอกมันอยู่นำต้นไม้เด้ยายซั้นดอก อืมมันเกิดละงามซ้ำหลายๆประเทศนะข้อยไปเบิ่งเออตอนซ่อนแต่ว่าช่องแม่แม่ป้าเอ็มนั่นเนาะอันเพิ่นอยู่นิวยอร์กเนาะพี่น้องเพิ่นมีหม้องหาเห็ดแหมป่าเห็ดเพิ่นนั่นโอ้โฮมีเบิดปีเบิดชาติข้อยละงึดดีคักบ่จักเห็ดอิหยังแต่หยังซ้ำมาปีบัดนี้เห็ดอิหยังก็เห็ดนางรมทองแทงอิหยังนั่นงามคักโอ๊ยเพิ่นว่าอั่นรถเอ้ยถ้าแม่นอั่นพี่อยู่ใกล้โตย้านได้อั่นส่งให้กินอยู่ดอกเอาไปแบ่งกินอยู่ดอกว่าซั้นมันหั้นไกลว่าซั้นเออบ่เป็นหยังป้าซั้นดอกขอบคุณหลายๆ <laughs> ที่นึกถึงซั้นดอกก็อั่นเบิ่งนำกันมาดนปีเนาะช่องเพิ่นนั่นอืมอืมออนซอนนั่นน่ะมันงามคักเห็ดนางรมทองของเราเป็นสีทองอีหลีเด้อพี่น้องเออเห่อเหลืองเออเห่อเต็มป่าแหมเป็นตาออนซอนคัก อืมก็เว้าไปเรื่อยเนาะพี่น้องเนาะอืมเว้าสัพเพเหระไปพออั่นเบิดคลิปไปนี่นะพี่น้องอืมเห็นบ่แดดออกแต่ว่าอากาศมันก็ยังหนาวนั่นล่ะพี่น้องหนาวหนาวหนาวเย็นหนาวหิมะหนาวหิมะปกคลุมก็สิมีเสียงรถไถรบกวนจักหน่อยแหน่เด้อพี่น้องก็จั่งเว้ากลบเว้าให้มันกลบเสียงรถไถนั่นล่ะพี่น้องอืม